สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณตา
ตาเวียง
คุณตายังก็ค่ะ
คุณตาเวียง
คุณตาเวียง
อ๋อ คุณตาเวียง
นะครับ
คุณตาสีขาวได้เนาะค่ะเนาะ
ครับสีเขา
เป็นจะได้ลูกค้าหลายบ่
ครับพอได้สีอยู่มื้อละ
โอ้
สิบถุงยี่สิบถุง
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
อ่าพอสู้อยู่แหละ
โอ้พ่อสู่คุณตาอายุเท่าไหร่ละค่ะ
เออ เจ็ดสิบห้าแล้ว
คุณตาเจ็ดสิบห้ายังแข็งแรงปึงปังเลยสีเขาอยู่เนาะ
อืมมันบ่มีผู้เฮ็ดนี่แหละลูกลูกก็ทำงานไผทำงานมันนี่แหละ
ค่ะ
ผู้หนึ่งก็แล่นส่งของอยู่กรุงเทพ
จ้ะ อ๋อค่ะ
ผู้หนึ่งก็ไปสอนเด็กน้อยโรงเรียน
ค่ะ แต่ก่อนคุณตานี่เคยขับแท็กซี่ได้เนาะ
ขับแท็กซี่อยู่สิบเอ็ดปี
อู้อยู่กรุงเทพพุ่นน่ะ
อืม
อยู่แถวใดคุณตา
ไปหมดทุกหม่องแต่ว่าพักอยู่อันสาธุประดิษฐ์
อืม ค่ะ คือได้ยินข่าวว่าคุณตาโชคหมานอยู่ได้เนาะ
อืมก็พอได้อยู่
โอ้พอได้อยู่พี่น้อง
เออ วางเดือนหลังนะก็ถือลอตเตอรี่อ่าเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวหลังติดต่อกันสองงวด
ค่ะ ป๊าดค่ะ
โอ้ คือเลขไทยสามตัวหน้า
อืม
สองตัวหลัง
เออก็ได้ได้เทื่อละแปดพัน
ค่ะ โอ
โอ้้
เทื่อละสองใบ
ผู้หมานแท้
โอ้แสดงว่าตาเป็นคนไอ้มักซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ครับ
เออ เออมันก็มีสูตรอ่าคำนวณเฮ็ดอยู่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาพุ่นล่ะ
โอ้ คือว่าไอ้ตานี่คำนวณสูตรนี้มาตลอดเลย
มาตลอด
สูตรเจ้าของบ่ครับนี่
สูตรเจ้าของเองตั้งแต่
โอ้
อ้ายแต่ซ้ายเฮ็ดมาตั้งแต่กี้
แล้วมันเข้าบ่ตาแม่นบ่
ห้าเทื่อเข้าก็เข้าแม่นอยู่ต่อกันสองงวดสามงวดพู้นแหล้ว
โอ้หาหาถูกก็ต่อกันเลยสองงวดสามงวด
อ่าต่อกันเลยบ่บนก็ล่างบ่ล่างก็บน
โอ้ หากเขาแน่นอนแม่นบ่
ค่ะ
เข้าแน่นอน
มีเลขเด่นบ่ตา มีเลขเด่นบ่ สมมุติว่าสูตรตานี่คำนวณมา
ก็มีอยู่
ค่ะ
อ่า
เข้าบ่
ก็งวดนี้จักแล้วมันออกมาหลายงวดแล้วเด้
งวดนี้ได้เฮ็ด งวดนี้ได้เฮ็ดไว้แล้วบ่จ้า
งวดนี้เฮ็ดไว้แล้ว
ตัวใดแนวค่ะคุณตา
มันเด่น
เด่น
สอง
อ่าเดี๋ยว
กับเก้าแต่ว่าเก้ามันออกมาแล้วนะตาก็เลยตัด
เด่นสองบ่ค่ะ
อ่า
เด่นสองกับเก้าเนาะค่ะเนาะ
กับเก้า
ตัวใดเด่นสุดค่ะ
บัดนี้ตามาจับได้คือเก้าเนี่ยตัดออกตามาจับได้สอง
อ๋อ เอาตัวนี้เด่น
ก็เลยประกบอืมอ่า
จะสิบ่ อันนี้ตัวร่องบ่เก้า
ประกบมันมีอยู่ห้ากับหกกับศูนย์แต่ว่าศูนย์นี่คิดว่าสิเป็นมาหลักร้อย
อ๋อ ตัวประกบมีอะไรบ้างคะ
มีศูนย์กับห้ากับหก
ศูนย์ ห้า
อืมแต่ศูนย์นะคิดว่าสิมาหลักร้อย
หก อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นตัวประกบเนาะตาเนาะ
เอาประกบมัน
ค่ะ
แต่ศูนย์นั้นมันสิมาหลักร้อยเด้อ
อ๋อศูนย์หลักร้อย
หากตามสูตรมันเออ
ค่ะ
ก็เลยจับได้แค่สองห้าห้าสอง
อืม
เมื่อตัวหันบ่หลาย
บัดนี้ตามที่สูตรคุณตาคิดคำนวณออกมาแล้ว เลขเด่น เด่นสองรองเก้า
อ่า
อ่า เลขประกบ
แต่เก้านั้นมันเป็นดับ
อ่า แต่ว่าเก้าดับ
ดับ
อืม แต่ว่าเลขประกบนี่มีศูนย์
ก็เลยตัดออก
มีห้า มีหก
ครับ
อ่า อันนี้ลูกเขียนถึงเนาะตาเนาะ
ถือ
อ่าถูกต้องเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
บัดนี้คุณตาสิจับคู่ไห้ไปจ้าสองตัวสามตัว
จับคู่หายคือ หาสองสองหาหลักร้อยคือศูนย์
อันนี้เลข อันนี้เลขเลขบนก่อนบอก
บุญเลยอย่างเดียว
สองตัวหรือสามตัว
สามตัว
เอาสามตัวตัวไหนคะ
สองศูนย์
ศูนย์
ห้าสอง
ห้า อ๋อเฉพาะคุณตาว่าศูนย์มาหลักร้อย
รัด รัดวอลลอตเตอรี่สู้บ่
อ๋อเดี๋ยวศูนย์นี่มาหลักร้อยเดี๋ยวตาว่าอันนี้แล้วกัน
ครับ
ศูนย์นี่จะมาหลักร้อยเนาะคุณตา
จะมาหลักร้อย หกกับเก้าดับเด้อ ก็เลยบุประกบให้
หกกับเก้าดับเอาตัดให้ซื่อๆ
อืม
คิดออกมาอยู่อยู่ในสูตรอยู่
คิดออกมาได้ตัวได้ได้เท่านั้นล่ะได้เท่า ศูนย์ห้าสองนั่นล่ะ
ได้แค่นี้
ครับ
โอ้ย
มันบ่ได้หลายดอกเลขสูตรของพ่อน่ะ
แขนแขนเนาะ
อ่า
เดี๋ยวขอบันนี้จับคู่ออกมาเนาะค่ะเนาะ จับคู่ออกมามันจะมี
ศูนย์ห้า ห้าสอง
แม่นบ่ตา
ศูนย์สองครับ นี่เท่านั้น
อืม ไปกลับหรือเปล่าคะ
บ่ต้องกลับ
อ๋อบ่ต้องกลับ อ๋อบ่ต้องกลับเลยบ่นี่
บ่กลับเลย
หางเดียวเม็ดเดียวตรงๆ
เออ
บัดนี้คุณตาซื้อลอตเตอรี่ตัวใดไว้แล้วจ้า
ซื้อ ศูนย์ห้าสอง
อืม
ศูนย์ห้าสองนะครับ
อืมครับ สองใบบ่ใครซื้อหลายดอก
แต่ว่าหักถือแม่นบ่บ่ซื้อหลายแต่ว่าหักถูก
ก็มันก็ <laughs> หลังเทื่อก็ถูกหลังเทื่อก็บ่ถูกล่ะคือว่าล่ะเนาะของหมู่
อืม
ค่ะ
นี้ก็เฮาก็เสี่ยงดวงไปแน่
ของบ่มีหัก
เออ
ศูนย์ห้าสองนะครับ
ค่ะ
ตาตาเวียงแล้วซื้อศูนย์ห้าสองบ่มีกลับแล้วว่าครับผม
อืม บ่มีกลับ
เลขของตาบ่มีกลับครับศูนย์ห้าสอง เดี๋ยวจะได้ เอฟ ซี นะครับผม
อ่าโชว์
เดี๋ยวลอง
อยากเบิ่งลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่นะคุณตาโชว์ลอตเตอรี่ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะ
อ่า
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อนะคะเดี๋ยวจะให้คุณตาโชว์ตัวเลข
นี่ครับ ศูนย์ห้าสองนะครับผม
อ่าเดี๋ยวคุณคุณตาโชว์อันนี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
อืม
อ่ะอันนั้นไว้สักก่อนตาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเอาตัวนี้โชว์บัดนี้
ยกโซ่ใบบ่
ตัวเลข
โชว์โชว์กระดาษค่ะ
แม่โชว์โชว์กระดาษไอ้ที่ตานะครับแม่นตัวนั่นแหละครับตัวเลข
เอ้ ยได้การเลยให้เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอว่า ถ้าเป็นเลขก็สิเป็นเลขผู้ใดเนาะสินะอ่ะ
อันนี้เป็นเลขตาเวียงนะครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นตัวเลขของคุณตาเวียงเนาะค่ะเนาะ มั่นใจบ่ตา
ครับ
มั่นใจบ่
ก็มั่นใจทุกเที่ยวล่ะเนาะก็คือว่าล่ะ
ฮะ
เห็นบ่
คุณตามั่นใจทุกเที่ยวบ่
อ่า
โอ้แสดงว่าถึงมาหลายเที่ยวแล้ว เนาะ
คือเดือนหลังมันคือว่านั่นล่ะมันถือลอตเตอรี่
ค่ะ
สามตัวท้ายกับสามตัวหน้า
ค่ะ
สองงวดติดต่อกัน
โอ
ค่ะ
้
จากจากเลขที่เฮาคำนวณนี่บอกคุณตา
เลขคำนวณนี่ล่ะ
แต่ว่าเลขคำนวณคุณตาบ่เคยได้หลายคู่บ่ ได้แค่นี้บ่
บ่บ่เคยได้หลายคู่ได้แต่ส่ำนี้
ได้แค่เม็ดเดียวนี่บ่
ได้แค่แค่นี้ล่ะ
อืม
ตัวเดียวเม็ดเดียวบ่ต้องกลับ
เม็ดเดียวบ่ต้องกลับ
นะคะแสดงว่ากับบ่หลายตัว
อืม
ตัวเลขน่าสนใจเนาะ
ซื้อ เออบ่ได้บ่ได้กลับนำ
นะคะ อืม
คือตัวเดียวเน้นๆตาว่า
ค่ะ เลขออกนี่เฮ็ดได้เลยบ่ค่ะ คุณตาคะ
ครับเฮ็ดได้เลย
อืมถ้าตัวเลขออกสามารถทำได้เลยนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้เนาะตาเนาะ
ครับ
เอ่อตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเด่นสองรองเก้าแต่ว่าที่คิดออกมานี่ เด่นสองรองเก้าแล้วก็เลขจับคู่จะมีศูนย์ห้าหกแต่คุณตาบอกว่า
หกกับเก้ามันดับ
งวดนี้ หกกับเก้ามันดับไม่มาแน่นอนบ่
ครับ
หกกับเก้าดับไม่มาแน่นอน ส่วนหางเดียวเม็ดเดียวที่คุณตาให้มาจะเป็นศูนย์ห้าสองนะคะ จับคู่ก็จะเป็นศูนย์ห้าห้าสองแล้วก็ศูนย์สองเม็ดเดียวตรงๆ ไม่ต้องกลับบ่ค่ะ
ครับ
อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวเลขของคุณตาอ่ะคุณตาเอาลงก่อนค่ะ เนาะโอ้มักมักเลขคือกันเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาคู่งวดบ่ค่ะ
เอาคู่งวด งวดละสองร้อยสามร้อยลอตเตอรี่
อ๋อแต่
อืม
ก็มาหย่อน
อีหยังก็ได้ยินข่าวว่า อะไรนะสั่งสั่งเขาไว้บ่ตัวนี้
สั่งเขาไว้
สั่งเพิ่นว่าจังไหนเนี่ย
สั่งว่าแสนเขียนได้ศูนย์ห้าสองอย่าให้ไผเด้อเอามาให้แหน่ก็พอดีได้ได้ดังใจได้ทั้งสามตัว
ว่าให้เอามาให้บ่ อ๋อ แสดงว่าทุกงวดคุณตานี่จะสั่งเลขไว้เลย
ครับ
ว่าถ้าได้ตัวนี้ ให้เอามาให้ตา
มาให้ตา
อย่าฝากเอาให้ไผ
อ่ามาให้ไผถ้าบ่ได้สามตัวก็ได้แต่แค่สองตัวก็เอา
อ๋อ ให้เอา
อืม
สองตัวที่เน้นที่สุดคือตัวใดคุณตา
สองตัวเน้นที่สุดนี่คือห้าสอง
อ๋อ เน้นที่สุดห้าสองอ่ะเดี๋ยววงกลมก่อน
เน้นสุดๆนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคม
อา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตาเวียงนะครับ เน้น ศูนย์ห้าสอง
ตาโชว์อีกรอบนึง
นะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อ่ะ ตัวเลขที่คุณตาเน้นเนาะค่ะเนาะ
ตัวเลข อ่าตัวเลขที่คุณตาเน้นนะครับ ศูนย์ห้าสอง นะครับผม สองตัวนะครับ ศูนย์ห้าห้าสอง แล้วก็ ศูนย์สอง นะครับผม
เน้นเน้น
เน้นเน้นเม็ดเดียวครับบ่ต้องกลับเพิ่นว่าเด้อครับเด้อ
ห้าสอง เน้นห้าสองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่ะอ่ะจะได้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมแล้วค่ะโชคโชคมันมันสุกูสุขคนเด้อคุณตาเด้อนะคะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
คุณตา
คุณตา
ขอให้โชค
เวียงนะครับ
มาก
ให้หมาน
ผม
ค่ะ
ทุกคนครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ พี่น้องผู้ใดเขามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเจ๊ตังคนภูไทแล้วก็
เคนตะนะครับ
เคนตะ channel
Channel ครับผม
channel นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณตาด้วย ใครเข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้
เฮงเฮง
โชคดี มีโชคลาภเฮงๆรวยๆนะคะ ที่ได้มาดูคลิปของคุณตาเวียงนี้นะคะครั้งแรกปล่อยที่นี่ที่แรกที่เดียวหางเดียวเม็ดเดียวนะคะเนาะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครั้งแรกนะครับผม ที่เดียว ขอบคุณครับ
จบแล้วแม่น